วันนี้วันที่ 12 นะครับ เวลาบ่ายโมงจะครึ่งแล้ว ตอนนี้เป็นสายอีสานนะครับที่เห็นอยู่ผู้คนเริ่มหนาแน่น หนาแน่นเหลือเกิน ที่นี่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ นี่เป็นตารางเดินรถ ขบวนต่อไปน่าจะเป็น ขบวน 31 นะฮะ นี่ก็เป็นจุดของ พักคอยนะสำหรับผู้โดยสารสายใต้ คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีจุดสรงน้ำพระนะครับ อยู่ใกล้ๆทางเข้าประตู 4ถ้าเดินซื้อตั๋วแล้วเดินเข้ามาก็จะเจอเลยนะฮะ เป็นจุดสรงน้ำพระและนี่จุดพักคอยเหมือนเคยครับ สายใต้ มีร้านอาหารมีซุ้มมาเปิด เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะมีของฝากอะไรด้วย ตลอดแนวเลย ป้ายซื้อตั๋วนะครับ ที่ ถ้าเราอยู่ในตัวอาคารยังไม่ซื้อตั๋วนี่ก็ต้องเดินออกทางนี้นะฮะ ฝั่งประตู 4นะครับ เดินออกทางประตู 4คนซื้อตั๋วไม่เยอะนะฮะ คือไม่มีคนแออัดจอแจอย่างที่หลายคนอาจจะจินตนาการไว้นะครับ เพราะว่าปีนี้ผู้โดยสารทุกคนเตรียมตัว จองออนไลน์ซื้อล่วงหน้ากันมาเยอะมาถึงไม่ต้องแล้วพร้อมเลย อันนี้ด้านหน้าของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ มีผู้โดยสารทยอยมาเรื่อยๆ บรรยากาศทางเข้าออกนะครับ ก็มีคนทยอยมาเรื่อยๆ
ขบวนรถรอบหลังตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปนะครับ
ในส่วนของผู้โดยสารซื้อตั๋วนะฮะไม่เยอะครับประปรายส่วนมากก็จะจองกันล่วงหน้า แล้วก็เตรียมตัวกันมาดีนะฮะ ถือว่าดีมากๆทำให้การเดินทางแล้วก็การจับจองซื้อตั๋วไม่อึดไม่จอแจ ไม่พลุกพล่าน ส่วนมากเดินเข้ามาแล้วก็เข้าไปรอข้างในเลยคือได้ตั๋วกันมาแล้ว เตรียมตัวมาดีครับปีนี้ ด้านในนะครับ เราเดินทะลุประตู 4เข้ามาเราจะเห็น มีล็อกเกอร์สำหรับฝากของนะครับ ชั้น G เดินไกลไหมจากประตู 4 ก็นี่แหละครับประตู 4 ที่เดินเข้ามาเดินเข้ามาตรงนี้เลย ซื้อตั๋วแล้วเดินเข้ามาเราจะเห็นป้ายล็อกเกอร์นะฮะ แล้วตัวล็อกเกอร์ก็อยู่นี่ฮะล็อกเกอร์นะฮะไม่ใช่ร็อกนะรอเรือชัดเจนเลย Lock box มีติดตั้งนะสำหรับฝากของนะครับ มีขนาดและก็ราคานะครับ มีไซส์ให้ S S S หรือ SX นะ30 ชั่วโมงวะเนี่ยเอ้ย30 บาท 180 บาท ต่อวันหรือเปล่า น่าจะใช่ เออ เออ การ อันนี้เป็นโฆษณาของเขานะ ฝากของได้รับส่งพัสดุอะไรพวกนี้ได้ มีช่องสแกนลายนิ้วมือด้วยนะฮะ ไม่ต้องใช้กุญแจด้วยมั้ง น่าจะดีเว้ย รายชั่วโมง 30 บาท 40 บาท 50 60 70 รายวันก็มีนะฮะ ไซส์ L XL นี่ตามภาพเลย ใช้ M MX นี่ 40 บาทต่อชั่วโมง ไซส์ L 50 XL 60 บาท ไซส์ E EX 70 บาทนะฮะ ดูนะมีต่างชาตินะมาใช้งาน เรากดเลือก จ่ายเงิน สแกนหรือเปล่า หรือใส่อะไรไม่รู้เอ๊ะช่างมันเถอะ ตัวตู้นี่มี น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ติดอยู่ นี่ฮะ รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาทันทีเลย อันนี้เป็น กฎระเบียบเงื่อนไขการใช้งานนะฮะ ลองอ่านเอานะฮะ ค่อยๆเลื่อนกล้องมา แวะซื้ออันนี้เขาเรียกอะไรวะ <laughs> วัฟเฟิล <laughs> พอจะซื้อแล้วลืม 25 บาทนะครับ ไม่แพง 3 ชิ้น 69
ลูกค้าด้านหลังค่ะ
ได้วัฟเฟิลนะมากิน 3 ชิ้น 69 นะครับ เดี๋ยวค่อยชิม คือเดินผ่านแล้วมันหอมมากนะครับ ก็เลยต้องอดใจไม่ได้ <laughs> ก็เลยซื้อ งานแม่ค้าใจดี อร่อย ใช้ได้ครับ ขบวน109ครับ กรุงเทพเชียงใหม่นะกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ขบวนที่ 109 ผู้โดยสารเพียบครับแน่นเยอะ
ที่สี่ซ้ายมือสุดเลยนะคะเป็นตั๋วไม่ระบุที่นั่งนะคะ
มีเสียงประกาศจัดระเบียบกันอยู่นะฮะแล้วก็โน่นครับ แถวยาวไปถึง ป้ายชานชาลา7ชานชาลา8เลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ให้ขึ้นนะฮะให้มารอก่อน สิ่งหนึ่งของความสะดวกสบายที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็คือจุดชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆระหว่างเข้าแถวรอขึ้นไปข้างบนนะครับ เจ้าที่ก็จะเดินช่วยตรวจตั๋วเบื้องต้นให้ก่อน แล้วคอยแนะนำนะฮะเพื่อเมื่อรถจอดแล้วขึ้นไปบนชานชาลานั้นจะได้สะดวกรวดเร็วขึ้น แถวที่หนึ่งนะฮะ แถวที่1 2 3นี่เป็นตั๋วที่ระบุที่นั่งนะครับ แล้วจัดระเบียบแถวกันอยู่ ผู้โดยสารขึ้นไปแล้วครับขบวน 109 เดินทางขึ้นข้างบนแล้ว เยอะนะฮะ ปกติไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้หรอกแต่นี่มันช่วงเทศกาลนะครับ คนแห่กันมา เพียบเลย บริเวณทางเข้านะครับ ก็จะเดินขึ้นบันไดได้เลยนะ หลังจากเข้าไปแล้วแต่ผู้โดยสารนี่หนาตามากๆสำหรับขบวน 109
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการปล่อยผู้โดยสารที่ถือตั๋วรถเร็วขบวนที่หนึ่ง
ตอนนี้ก็ปล่อยแถวสำหรับผู้โดยสารที่มี ที่นั่งนะครับ ตั๋วโดยสารที่ระบุที่นั่งนั้นให้ผู้โดยสารขึ้นไปก่อนนะครับ ใครที่ตั๋วระบุที่นั่งไว้ก็จะขึ้นไปนั่งก่อน แถวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแถวที่ไม่ระบุที่นั่งนะครับ จะได้ขึ้นไปทีหลังไม่งั้นขึ้นไปแย่งกันตายเลยข้างบน ให้คนไม่มีที่นั่งขึ้นก่อน คนมีที่นั่ง นะไป นั่งแล้วก็ไปขอร้องขอความเห็นใจอะไรพวกนี้นะ ไม่ได้ อย่างนี้ก็ถือว่าจัดการได้โอเคอยู่
มือเลยนะคะตั๋วไม่ได้ระบุที่นั่งเดินหน้า
ก็ต้องมียืนมีนั่งตามทางไปแล้วนะครับสำหรับตั๋วที่ไม่ระบุที่นั่ง เดินทางไกลๆช่วงเทศกาลก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ อันนี้ก็เป็นร้านค้าอีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่ด้านในจำหน่ายน้ำดื่ม ผู้โดยสารเริ่มทยอยขึ้นใกล้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่เจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่าง วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับพามาชมการเดินทางช่วงกลางวันนะฮะคนยังไม่เยอะต้องตอนเย็นโน่นแล้วครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ